สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการปลดล็อกประสิทธิภาพการวิ่งกันครับ คือเราจะมาดูกันว่าจะวิ่งให้ฉลาดขึ้น ไม่ใช่แค่หนักขึ้นอย่างเดียวเนี่ยทำยังไง เคยเป็นกันไหมครับ แบบว่าวิ่งไปได้สักครึ่งทาง โอ้โห รู้สึกดีมากเลย แต่แล้วจู่ๆมันเหมือนมีคนมากดปุ่มหยุดอะครับ ทุกก้าวที่วิ่งไปต่อเนี่ยมันหนักอึ้งไปหมดเลย เนี่ยแหละครับเป็นประสบการณ์ที่แบบน่าหงุดหงิดสุดๆ ที่นักวิ่งระยะไกลหลายคนต้องเจอเลย แล้วคำถามคือทำไมล่ะทำไมฟอร์มการวิ่งที่เราว่ามันเป๊ะแล้วเนี่ย มันถึงมาพังเอาตอนกลางคันทำไม pace ที่ตอนแรกวิ่งสบายๆ พอถึงช่วงท้ายๆของการแข่ง มันกลายเป็นเรื่องที่ต้องฝืนสุดๆ วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ เอาละครับ เพื่อจะตอบคำถามนั้นเนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันใน สี่ ประเด็นหลักๆ นะครับ ก็จะมีเรื่องของพลังที่มันดูขัดแย้งกัน เครื่องยนต์ที่ซ่อนอยู่ เทคนิคการรีเซ็ตตัวเองระหว่างแข่ง แล้วก็สุดท้ายเราจะวิ่งให้ฉลาดขึ้นได้ยังไง โอเค มาเริ่มกันที่เสาหลักแรกกันเลยครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าแนวคิดเนี้ยเนี่ยอาจจะสวนทางกับความเชื่อของนักวิ่งเนี่ยแหละคนเลยนะ ที่ว่าต้องพยายามให้หนักขึ้นสิ ต้องสู้อะไรแบบนั้น ใช่เลยครับ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือการเปลี่ยนมุมมองไปเลยครับ คือเป้าหมายของเราเนี่ยไม่ใช่การทนความเจ็บปวดอีกต่อไป แต่คือการไปให้ถึงจุดที่การวิ่ง pace เร็วๆ อย่าง สี่ นาที สิบห้า เนี่ย มันรู้สึกสบาย สบายเหมือนเราออกไปจ็อกกิ้งเบาๆเลยล่ะครับ แล้วแนวคิดนี้เนี่ยมันมาจากญี่ปุ่นครับ เขาเรียกว่าดัตสึริโยกุหรือดัตสึริโยกุ แปลตรงๆก็คือพลังที่ผ่อนคลายครับ พูดง่ายๆเลยนะ ความตึงเครียด การเกร็งกล้ามเนื้อเนี่ยคือศัตรูตัวฉกาจของความอึดเลยครับ พลังที่แท้จริงมันมาจากการผ่อนคลาย ไม่ใช่การเกร็ง แล้วเราจะฝึกความผ่อนคลายนี้ยังไงล่ะ อืม ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเริ่มวิ่งเนี่ย ให้เริ่มแบบสบายๆ เหมือนจ็อกกิ้ง อย่าไปเกร็ง แล้วก็การแกว่งแขนให้มันลื่นไหลเป็นธรรมชาติเหมือนสะบัดแส้เลยครับ ที่สำคัญคือหลีกเลี่ยงการตั้งใจถีบพื้นแรงๆ แต่ให้เปลี่ยนโฟกัสไปที่การยกเท้าออกจากพื้นให้เร็วและเบาที่สุดแทน โอเค ไปต่อกันที่เสาหลักที่ สอง กันครับ คราวนี้เราจะมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย กลไกการวิ่งที่หลายคนเข้าใจ อาจจะผิดไปนิดหน่อย เราจะมาดูกันว่า พลังที่แท้จริงในการวิ่งมันมาจากไหนกันแน่ นี่อาจจะเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์หลายคนนะครับ เพราะว่าเคล็ดลับของการวิ่งที่ทรงพลังเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่น่อง ไม่ได้อยู่ที่ปลายเท้าเลยครับ แต่อยู่ที่แกนกลางลำตัวของเรานี่เอง เป็นจุดที่แบบเรามักจะมองข้ามไปเลย ทีนี้เรามาดูความแตกต่างของการวิ่ง สอง แบบนี้กันครับ ทางซ้ายเนี่ยคือการวิ่งแกนเดียว สังเกตว่าเท้าจะลงมาที่เส้นกลางเส้นเดียวเลย ซึ่งมันจะทำให้เราไม่มั่นคง สะโพกตกได้ง่าย ส่วนทางขวาคือการวิ่ง สอง แกน หรือที่ญี่ปุ่นเรียกว่านิจิคุโซโฮ เท้าจะวางลงบนสองแนวขนานกัน เหมือนเราวิ่งอยู่บนรางรถไฟสองรางอะครับ แบบนี้จะช่วยให้เรามั่นคงกว่าเยอะเลย แล้วที่สำคัญคือ มันเป็นการเปิดสวิตช์ใช้งานกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่เป็นแหล่งพลังงานสำคัญของร่างกายได้เต็มที่เลยครับ ใช่เลยครับ การใช้กล้ามเนื้อสะโพกได้เนี่ยมันเหมือนเราติดเทอร์โบให้ตัวเองเลยนะ คือมันเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยครับที่ช่วยให้เราวิ่งได้เร็วขึ้น ทนขึ้น และที่สำคัญที่สุดเลยคือ มันประหยัดพลังงานได้มากกว่าเดิมเยอะมาก ส่วนนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ กล้ามเนื้อที่เรียกว่า psoas หรือโชโยคินในภาษาญี่ปุ่นเนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนหนังสติ๊กเลยครับ คือการที่เราเหยียดสะโพกไปด้านหลังได้เต็มที่เนี่ย มันก็เหมือนกับการที่เราดึงหนังสติ๊กเส้นนี้ให้ตึง แล้วพอเราปล่อย มันก็จะดีดขาของเรากลับมาข้างหน้าเองโดยอัตโนมัติ อย่างมีประสิทธิภาพไม่ต้องออกแรงเยอะเลย มาถึงเสาหลักสุดท้ายกันแล้วครับ อันนี้เปรียบเสมือนเป็นชุดเครื่องมือฉุกเฉินที่เราพกติดตัวไปในสนามแข่งเลยนะ เอาไว้ใช้ในตอนที่ความเหนื่อยมันเริ่มถามหา ตอนที่ฟอร์มเริ่มจะพังนะครับ และนี่คือ ห้า ขั้นตอนง่ายๆ ที่เราทำได้ทันทีเลยนะครับ ระหว่างที่ยังวิ่งอยู่เพื่อรีเซ็ตฟอร์มของเรา โดยเฉพาะช่วงหลังกิโลที่ สามสิบห้า ไปแล้วเนี่ย ฟอร์มจะเริ่มพังกันเยอะ หนึ่ง. ลองยกแขนขึ้นเหนือหัว มันจะช่วยยืดหลังที่เริ่มงอได้ทันที สอง. ดึงศอกไว้ด้านหลัง เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายส่วนบนกลับมาทำงาน สาม. ลองสะบัดแขนแล้วหายใจออกยาวๆ เพื่อคลายความเกร็งที่ไหล่ สี่. ในยามคับขันจริง ๆ ให้ก้มหัวไปข้างหน้านิดนึง ใช้น้ำหนักหัวช่วยส่งตัวไป และสุดท้ายข้อ ห้า ง่ายที่สุดเลยครับ ยิ้ม การยิ้มเนี่ยมันช่วยหลอกสมอง ลดความรู้สึกเหนื่อยได้จริง ๆ นะครับ เอาละครับ ทีนี้เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ว่าไอเดียทั้ง สาม เสาหลักที่เราคุยกันมาเนี่ย มันทำงานเชื่อมโยงกันยังไง จะเห็นได้ว่ามันเป็นระบบที่ทำงานต่อเนื่องกันครับ เริ่มจากความผ่อนคลาย มันทำให้เราจัดท่าวิ่งจัดฟอร์มได้ดีขึ้น พอฟอร์มดีขึ้นเราก็จะสามารถใช้พลังงานจากแกนกลางลำตัว ซึ่งเป็นเครื่องยนต์หลักของเราได้ และสุดท้าย เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกล้า รู้สึกว่าฟอร์มเริ่มแกว่ง เราก็มีชุดเครื่องมือรีเซ็ตดึงฟอร์มให้กลับมาเข้าที่เข้าทางได้ มันเป็นวงจรแบบนี้เลยครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ชวนให้กลับไปคิดกันต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไงถ้าการวิ่งให้ดีขึ้นในครั้งต่อไปของเรา มันไม่ใช่การพยายามให้หนักขึ้น ไม่ใช่การฝืนให้มากขึ้น แต่กลับเป็นการปล่อยวาง ลองเอาแนวคิดนี้ไปใช้ในการวิ่งครั้งต่อไปดูนะครับ